สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับ วันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่ 26 เดือนกรกฎาคมปี 2024 นะครับ เราไปดูสถานการณ์ทางรัฐฉานภาคเหนือในเขตเมืองล่าเสี้ยวนะครับ ก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดหลายวันที่ผ่านมา กองกำลังทหารมินอลายที่อยู่ในเขตเมืองล่าเสี้ยวทั้งตำรวจทั้งทหารมินอลาย ที่มีอยู่ในพื้นที่ เมื่อวานนี้ทหาร MNDAA หรือทหารโกกั้งไปลาดตระเวนทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองล่าเสี้ยวนะครับ แล้วไปเจอใส่ตำรวจและทหารมินอลายที่เฝ้าเวรยามอยู่ตามสถานี มีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณ 15 นาทีทำให้ตำรวจและทหารมินอลายเสียชีวิตไป 2 นาย แล้วบาดเจ็บอีกหลายนายนะครับ เนื่องจากทหาร MNDAA ไปลาดตระเวนที่อยู่ในเมืองล่าเสี้ยว แล้วไปเจอใส่ตำรวจทหารมินอลายที่เฝ้าเวรยามอยู่ในสถานีตำรวจก็เลยมีการปะทะกันเกิดขึ้นทำให้ทหารมินอลายนอนเสียชีวิตอยู่1นาย พร้อมกับตำรวจอีก1นายที่เสียชีวิตไปนะครับ เนื่องจากพวกมินอลายไม่ยอมถอยทัพออกไปจากพื้นที่ ก็เลยมีการปะทะกันเกิดขึ้น ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองล่าเสี้ยวนะครับ ที่อยู่ติดกับสนามบินอะไรต่างๆ ตอนนี้มีแต่ทหารโกกั้งเฝ้าอยู่ทุกพื้นที่ แล้วไปลาดตระเวนหลายพื้นที่นะครับทหาร MNDAA บอกกับผู้สื่อข่าว ให้กองกำลังทหารมินอลายออกไปจากพื้นที่ ให้ยกธงขาวหรือให้หลบหนีออกไปจากสถานี เวลาทหารโกกั้งเข้าไปลาดตระเวน ห้ามถืออาวุธปืนอยู่ในมือให้วางอาวุธทันทีนะครับ ถ้าไม่วางอาวุธทหาร MNDAA ก็จะใช้ปืนยิงทันทีในเขตเมืองล่าเสี้ยวนะครับ ตอนนี้กองกำลังทหารมินอลายให้ข่าวว่าทหาร MNDAA ยังเข้ายึดเมืองล่าเสี้ยวไม่ได้ อยู่แต่รอบนอกของเมืองล่าเสี้ยว แต่ก็ไม่เป็นความจริงนะครับ ตอนนี้ทหาร MNDAA เข้าไปในเมืองยกธงเดินตามท้องถนนเพื่อลาดตระเวน เพื่อขับไล่กองกำลังทหารมินอลายให้ออกไปจากพื้นที่นะครับ แล้วทหารโกกั้งก็ยังบอกทหารชั้นผู้น้อยพวกมินอลายให้ยอมจำนวนหรือยกธงขาว อย่าไปฟังออนไลน์ที่สั่งเข้ามาในพื้นที่ อาจจะเสียชีวิตเกิดขึ้นแล้วจะไม่ได้กลับบ้านไปหาลูกหาเมียทหาร MNDAA บอกกับทหารชั้นผู้น้อยพวกมินอลายที่อยู่ในเขตเมืองล่าเสี้ยวนะครับ ตอนนี้ทหาร MNDAA ยึดได้หลายพื้นที่ที่อยู่ในเขตเมืองล่าเสี้ยวนะครับ ก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นเป็นระยะระยะที่อยู่ในเขตเมืองล่าเสี้ยวนะครับ เนื่องจากกองกำลังทหารมินอลาย พยายามใช้เครื่องบินขับไล่เข้ามาโจมตีอย่างหนักในพื้นที่ต่างๆแล้วใช้ลูกจรวดน้ำหนักประมาณ500ปอนด์ถล่มใส่ในเมืองต่างๆนะครับทำให้มีหลุมเกิดขึ้นบ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายพี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตกันเกิดขึ้นหลายคนนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินออนไลน์ใช้เครื่องบินขับไล่ประมาณ 5-6-7 ลำเข้ามาในพื้นที่ยิงถล่มกันอย่างหนักนะครับทหาร MNDAA ก็ใช้ปืนใหญ่ยิงตอบโต้ใส่พวกมินออนไลน์ตอนนี้พี่น้องประชาชนต้องอพยพหนีออกไปจากเมืองล่าเสี้ยวหลายพื้นที่ด้วยกันเนื่องจากทางสองฝ่ายยิงปืนใหญ่ตอบโต้กันไปมากองกำลังทหารมินออนไลน์ก็ใช้เครื่องบินเข้าโจมตีอยู่บ่อยครั้งหลายเมืองที่ใกล้กับเขตเมืองล่าเสี้ยวนะครับแต่เมื่อวานนี้กลุ่ม BPLA หรือกลุ่มเยาวชนที่อยู่ในเขตเมืองล่าเสี้ยวก็ยังบุกเข้าโจมตีฐานทัพพวกมินออนไลน์ที่อยู่เนินดอยอยู่ทางตะวันตกของเมืองล่าเสี้ยวนะครับฐานนี้เป็นฐานใหญ่แล้วกองกำลังทหารมินออนไลน์มีกันประมาณ50นายเฝ้าอยู่ในฐานแห่งนี้ ชอบยิงปืนใหญ่ลงมาในเขตเมืองล่าเสี้ยวอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่เมื่อวานนี้กลุ่มเยาวชน BPLA
ပြည်သူ့လွတ်မြောက်ရေးတပ်တော် 203စစ်ဒေသ
บุกเข้าโจมตีฐานทัพพวกมินออนไลน์ที่อยู่เนินดอย
ရန်သူရဲ့ ခိုင်မာချထား တဲ့အခွန်
ทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักประมาณ2ชั่วโมงทำให้ทหารมินออนไลน์ที่ประจำการอยู่ในฐานแห่งนี้บาดเจ็บล้มตายจำนวนมากนะครับหลังจากเสียงปืนสงบลงแล้วกลุ่มเยาวชนเข้าไปเคลียร์ในฐานไปเจอใส่พวกมินออนไลน์นอนเสียชีวิตอยู่จำนวนมากหลายสิบนายนะครับแล้วน้องๆเยาวชนเข้าไปค้นในฐานไปเจอใส่อาวุธปืนทางปืนใหญ่ปืนเล็กไว้อยู่ในฐานแห่งนี้จำนวนมากนะครับกองกำลังทหารมินออนไลน์ที่อยู่ทางรัฐฉานภาคเหนือใกล้กับเขตเมืองล่าเสี้ยวตอนนี้เริ่มจะสูญสลายไปนะครับกลุ่มพันธมิตรมีอยู่หลายกลุ่มหลายฝ่ายบุกเข้าโจมตีหรือขับไล่พวกมินออนไลน์ให้ออกไปจากพื้นที่นะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักตั้งแต่วันที่
ဝင်ရောက် စီးနင်းနေတာ ဖြစ်ပါတယ်။
10 ที่ผ่านมา จนถึงเมื่อวานนี้วันที่ 25 กองกำลังทหารมินออนไลน์สูญเสียอย่างหนักนะครับกองกำลังทหารมินออนไลน์ก็เลยใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีอยู่ทุกวันทำให้บ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านได้รับบาดเจ็บอยู่เกือบทุกวันนะครับทหารมินออนไลน์ทางภาคพื้นดินสูญเสียอย่างหนักต้องใช้เครื่องบินขับไล่เข้ามาโจมตี ถึงจะสู้กับทหาร MNDAA หรือกลุ่มเยาวชนได้ในพื้นที่นะครับ ตอนนี้ในเขตเมืองลาเซียวพี่น้องประชาชนเริ่มจะอพยพหนีกันเกิดขึ้นหลายหมื่นกว่าคนรถติดเป็นแถวตามท้องถนนต่างๆในพื้นที่นะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ภาคสกายในเขตเมืองคัมมาลูนะครับ มีกองกำลังทหารมินลายพร้อมกับกลุ่มพยุซอดินมาตั้งค่ายตั้งฐานอยู่ทางเหนือของหมู่บ้านกีก้อนนะครับ มีทหารประมาณ 60 นาย แล้วกลุ่มเยาวชนหรือกลุ่ม PDF ท้องถิ่น รู้ข่าวว่ากลุ่มพยุซอดินที่เป็นแนวหน้าพวกมินลาย ไปข่มขู่ข่มเหงพี่น้องชาวบ้านไถ่เงินพี่น้องชาวบ้านที่ขับรถไปมาตามท้องถนนทางเข้าหมู่บ้านกีก้อนนะครับ น้องๆเยาวชนวางแผนกันใช้รถบรรทุกประมาณ1คัน ซ่อนอยู่ท้ายรถบรรทุกหลังจากเข้าไปถึงด่านตรวจค้นกลุ่มพยูซอติน น้องๆเยาวชนใช้ปืนยิงกระหน่ำใส่กลุ่มพยูซอตินอย่างหนัก แล้วทหารมินลายกับกลุ่มพยูซอตินไม่ทันตั้งตัว ก็เลยเสียชีวิตกันเกิดขึ้นจำนวนมาก ไม่ต่ำกว่า 16 นาย ส่วนที่เหลือวิ่งหนีออกไปจากพื้นที่นะครับ น้องๆเยาวชนวางแผนกัน ซ่อนอยู่ท้ายรถกระบะบรรทุก แล้วเข้าไปใกล้กับด่านตรวจค้นพวกมินลาย ก็เลยใช้ปืนยิงถล่มอย่างหนักนะครับทำให้กลุ่มพโยสตินบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก ส่วนที่ได้รับบาดเจ็บประมาณ 5 นาย ตอนนี้กลุ่มเยาวชนจับกลุ่มไว้อยู่นะครับ แล้วเข้าไปค้นในฐานแห่งนี้ ไปเจอใส่อาวุธปืน ลูกกระสุน อาหารการกินอีกจำนวนมากนะครับ ตอนนี้กลุ่มเยาวชนกลุ่มPDFท้องถิ่น เอาไฟจุดเผาค่ายด่านตรวจค้นพวกมินองลาย ทางเข้าหมู่บ้านกีคอนนะครับ ตอนนี้กองกำลังทหารมินองลายร่วมกับกลุ่มพยูซอตินหลบหนีออกไปจากพื้นที่ หลังจากกลุ่มเยาวชนไปบุกเข้าโจมตีหรือขับไล่พวกมินองลาย แล้วขับรถเข้ามาในหมู่บ้านกีก้อน พี่น้องชาวบ้านดีอกดีใจกันมาต้อนรับกลุ่มเยาวชน พี่น้องชาวบ้านเอาหลอกไม้อะไรมาให้กับกลุ่มเยาวชนที่ไปขับไล่พวกมินองลายที่ออกไปจากพื้นที่นะครับ ตอนนี้หลายพื้นที่หลายรัฐกองกำลังทหารมินองลายสูญเสียอย่างหนักนะครับ พี่น้องยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ